เบื้องนี่ นี่ปู อุ้ยเห็นบ่นี่ ปูหน้าพี่น้อง
ไอ้ที่มือตรงนี้อยู่รถเอง
เบื้องนี่เบื้อง คำใหญ่ๆ
ไอ้ที่มือตรงนี้อยู่ไอ้ที่มือตรงนี้ไอ้เต็ม
อืม มันดี
ไอ้ที่มือตรงนี้อยู่นรกเอง
เป็นไร
กินไหมจิม
พี่ทำทำนะ
เอ็งก็ทำเหมือนกันไอ้เต็มก็ทำรถเนี่ย
กินด้วยใช่ไหม
มา
อะไรที่น่ะรถเจอแก
โอ้ นี่เบิ้งพี่น้อง อีปู
โอ้ยนะ โอ้ย
จำจำลึกๆเลย
เออตรงนี้เย็นดี
เหลืองงวยๆมา
โอ้นะความ
อืม
ความ แต่ที่เตรียมเธอ
โอ้ คักดีบัง
เย็นไหม
เดิน
อื
ว้าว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 แล้วปัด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 
ม อืม
วัดใจปัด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 
จับจับ มากินไหมเนี่ยแชมป์ กินก็มากินนี่ มาไอติมใครจะกินไหมลุง ใครอยากกินมากินเลย
ไหนบอกไม่กินอ้าวหิวแล้วเหรอ
มาเลย มา มา
มันไม่ตอบ
อืมอร่อย
แม่ผมก็ตาย
กินเขาเนี่ย
แม่ผมก็ตาย
ทำเป็นมาก
แม่ก็ตาย มันจะ ร้อนมันร้อนจะตับ
เอา
มาดูถ่ายพ่อเองมา
ไอ้ตูน
มาถ่ายพ่อ
มาถ่ายพ่อกำลังพลิกเนี่ยไปถ่ายจากฝั่งนู้นก็ได้ไปเดินไปนู้น มาลงเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆไปเดินไปไกลขนาดนั้นนะ
เริ่มมาแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้ครับ จีปูนานะครับนี่ครับปูนาอยู่นี่ครับผม
นี่ปูนา
นี่ครับปูนานะครับ
อันนี้
ปูนาตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็อันนี้ถูกแล้ว
นั้นสุกแล้วเหรอครับ การ์ตูนอย่าเพิ่งเอาใส่ครับมันไม่มีที่วางครับ
มันมีที่วางแล้ว
ดูสิลูกดู
ซื้อมาใหม่นะ
นี่ครับนี่ครับดูนี่ครับดูปูนาครับผมกำลังกี่หอมมากเลยครับปูนา
ปูนามันทำไหน
เฮ้ยเอาเอาพริกไว้อย่างนี้การ์ตูนเอาพริกไว้อย่างนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปูมันออก เอออย่างนั้นเลย ไปบอกแม่มาแกะไปเตรียมตัวกินได้ใครจะกินปูนาบ้างยกมือ อือหือ
ปูนามันหนีมาก
ปูหนีบอีปีอีปี
แดงต้องให้แดงก่อนนะครับนี่
ต้องให้แดงแบบนี้นะครับถึงจะสุกนะครับ โหนี่ออกไปทางแนวไหม้
เอาน้ำมาพี่หน่อย
แนวไหม้แล้วนะครับ
น้ำ
อื
น้ำ
ม
น้ำ
ใกล้สุกแล้วนะ
น้ำมัน
อันนี้สุกหมดแล้วได้ไหมครับ
ไปน้ำเอาไปน้ำ
อันนี้สุกแล้วครับ นี่ครับ
สุกหมด
โอ้โหร่วงครับร่วงปูร่วงครับ ปูยังไม่ตายครับมันดิ้นได้ครับ
ปูตายแล้ว
ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับถ่ายลงใกล้ๆครับถ่ายดูปูใกล้ๆครับมองเห็นปูไหมครับ
เห็นแต่ว่ามันมัน
เห็นปูนาไหมครับ
ไม่เห็นพี่
ไอ้ที่มาปูไหม
ขอพ่อครับ
ไอ้ นี่ครับปูนา
เหลือไว้อ่อมดีกว่ามั้งอย่างนั้น
นี่ครับปูนา ปูนาเตียบเตียบกับพ่อปูนาเตียบเตียบ
มาทำนี่ก่อน
ปูนาเตียบเตียบปูนาเตียบเตียบ
เดี๋ยวจะทำเกม อยากกินแล้วของเล่น
ปูนาเตียบเตียบปูนาเตียบเตียบ
ขอว่างขอว่าง
ปูนา
มันไม่ได้ถ่ายแหละ มันถ่ายพี่แหละ
ปูนา ไม่อาตายไอ้ปูนา
มามาพ่อเอาออกให้มาเอานั้นมาเอา
ปูนาก็คือรองเท้าแล้วก็รองเท้า แล้วก็รองเท้า
เปลี่ยนอะไรก่อน
แล้วดิจ้า
อีบาลาวา
อะไรวะ
เปลี่ยนที่
โอ้ยเกลือจังหน่อย
ไม่มันเป็นลาวาหมดเลยเปลี่ยนที่ทำไม
อู้เขาหอนๆพี่น้องมา
เปลี่ยนไม่ได้
มาเบิ่งใกล้ๆนี่มา เบิ่งนี่ นี่ปู อู้ยเห็นบ่นี่ ปูหน้าพี่น้อง
ไอ้ที่มันตรงนี้อยู่รถเอง
เบิ่งนี่เบิ่ง คำใหญ่ๆ
ไอ้ที่มันตรงนี้ไอ้ที่มันตรงนี้ไอ้เต็ม
อืม มันดี
ไอ้ที่มันตรงนี้อยู่รถเอง
เป็นไร
กินไหมจิม
พี่ทำทำนัด
เอ็งก็ทำเหมือนกันไอ้เต็มว่าตลกเนี่ย
กินด้วยใช่ไหม
มา
อะไรกันนะรถเจอแก
โอ้ นี่เบิ่งพี่น้อง อีปู
โอ้ยนะ โอ้ย
จำจำลึกๆเลย
เออตรงนี้เย็นดีว่ะ
เหลืองงวยๆมา
โอ้นะความ
อืม
ความ
นะ
แต่ที่เตรียมเติม
โอ้ คักดีป่ะ
เย็นไหม
ว้าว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 แล้วไปเปลี่ยนปั๊ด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 
อืม อืม
ว่าใจ
ไปร้อน
ปั๊ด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 
จับจับ มากินไหมเนี่ยแชมป์ กินก็มากินนี่ มาไอติมใครจะกินไหมลุง ใครอยากกินมากินเลย
ไหนบอกไม่กินอ้าวหิวแล้วเหรอ
มาเลย มา
มันไม่ตอบ
อืมอร่อย
แม่ผมก็ได้
กินเขาเนี่ย
แม่ผมก็ได้
ทำเป็นมาก
แม่ก็ได้
เหนียว เอาให้คุณ
เอานี่ออกเอาที่แก่แล้วออก
เอา เอาอย่างเงี้ยมา
เอาข้าวด้วยไหมอ่ะไม่มีป้าพันธุ์มีข้าวจิ้มเปล่า
มามาดู
มา มา
เอาวิ่งไปเอาข้าวเหนียว
มาปิดแล้ว
เอาที่มันแก่ออก
ไหมถาม
ถามมาเอาข้าวเหนียวไหม
ฮะที่มันเอาที่มันแก่ออก
ไม่ต้องเอาออกเอาไปเลย
ต้อง เอาข้าวเหนียวไหม
เอาใส่ไป
เอาเหนียวไปไหม แต่ว่าพันก็ว่าของใครเนี่ยกิน
เอาให้อีกตัวหนึ่ง
ยังไม่
ถาม
เขายังไม่กิน
ถาม
เอาเนี่ยอีกเกมตัวหนึ่งอะเกมมา
ปูนา เหมือนจริง
กำลังจะวิ่งไป
เอาถามว่าเอาข้าวเหนียวไหมไปถามก่อนถ้ามันเอา
เตรียมวิ่งไป
ไม่เอาไปเอานี้ไปก่อน
หน้าปูนามันนะ ไอ้ก็ก่อนนี่
ดูตัวไหนตัวใหญ่สุด
ไอ้ที่นู่น
ตัวไหนตัวใหญ่สุดเตรียม
ไอ้ตัวนั้น
เหยียบรองเท้า ก็บอกว่าห้ามเหยียบรองเท้าห้ามเลยเป็น
เจียบเท้าเลย
เองไปอยู่ที่เดิมเลยไป อยู่ตรงนี้ ไม่ เองต้องมาใหม่เองเหยียบรองเท้าอ่ะ
เอาไป
ถ้าพี่ภูมิกินไปถามพี่ภูมิก่อน
ไม่จับถามทำไมอีก
พี่ภูมิกินหรือไม่กิน
ไม่รู้สิ
ภูมิไม่รู้พี่ภูมิ
นี่เอามาอีกหมดเลย ปูนาเสียบ
ที่บ้านที่บ้านนอกเราอร่อยกว่านี้อีกแม่ แต่อันนี้กลายมายังไม่อร่อย
นี่ เนี่ย ว่าเรามันสวยกว่านี้
อันไหนกินยังไม่กินนะไหนเขา
แต่ก็หอมอยู่
แล้วปูนา
หมอสูงเขาสูงป่วยเปล่า
แต่บ้านมีงู มี
ปูนาเจี๊ยบเจี๊ยบ
บ้านที่มีงูด้วยนะ
ใส่เกลือด้วยเจ๊
แต่มันตายแล้ว หมดแล้ว
เอาเกลือใส่ในนี้ก็ถือเอา
ไหนหมดแล้ว
ไหน นี่
ไม่หมด
เอาเนี่ย
นี่
มาพ่อถ่ายมาโอ้ย
ไม่รู้ว่า อารู้ดู